วันนี้เข้าครัวครับ ไปส่องเขียดมาครับ ได้เขียดตัวสวยๆ แล้วก็กบหนึ่งตัว เราจะเอาไปหมกเขียดกัน ทางเหนืออาจจะเรียกว่าแอบ แหม แต่ก็ไม่รู้จะเป็นอะไรละครับ ลองดูเนาะ ห่อตองแล้วไปย่างไฟครับ นี่ คลุกเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ผักชีลาว ต้นหอม ตำพริกแกงใส่เรียบร้อย พริกแกงก็ตำเองเนาะ ไปห่อตองกันครับ ก่อไฟเราจะย่างเขียดกันครับ ไม่ใช่ย่างเขียดนะครับ เราเอาห่อใบตองละ จะหมก หมกกับแอบผสมกันนะครับ กึ่งๆ เนาะ สวัสดีครับผม กับข้าวหน้าหอมนี้ครับ หมกเขียดครับผม ไฟเริ่มติดแล้วครับ นี่ แล้วก็เอาที่เราห่อตองไว้นะครับ เขียดที่เราหมักไว้ ตำเครื่องคลุกไปละ นี่ ปิ้งไฟครับ กลิ่นตองนี่โดนไฟนี่หอมสุดๆ เลย ไฟแรงครับ เราจะใส่ตองหลายชั้นหน่อยเนี่ย อุกไว้ให้มันสุกๆ ดีๆ ครับผม นี่ โอ้โห กับข้าวบ้านๆ อีกแล้ว อร่อยที่สุดแบบนี้ กลิ่นหอมมากๆ ครับผม นี่ โอ้โห อุกไว้ครับ แหวกชมหน่อยครับ เป็นยังไง นี่ อุกๆ อย่างนี้ไว้ครับ นี่ ข้างในจะได้อุกๆ ไว้ แล้วก็อีกหน่อยเราก็เอาตองนี่ออก โอ้โห ดูไฟไหม้ นี่ สุดยอดเลย โอ้ ไฟสุดยอดแรงมากๆ แต่ไม่น่าจะถึงนะ เพราะเราใส่หลายชั้นมาก ดูครับนี่ โอ้โห หอมๆ ครับ เอ้า พูดไม่ทันขาดคำ ไหม้ทางนี้ละ เดี๋ยวรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วครับ เราจะเอาออกเลยตองทีนี้ นี่ แล้วก็จะย่างเฉพาะของที่เราห่ออย่างเดียว เมื่อตองรองแล้วครับ ต้องการให้แห้งๆ หน่อย ด้านนี้ออกเลยครับทีนี้ นี่ โอ้โห หอมๆ เลยครับ พลิกอีกด้านขึ้นมาครับ นี่ เริ่มจะเกรียมละ ทีนี้ข้างในจะได้หอมๆ ครับผม จริงๆ สุกแล้วนะครับ รอให้เกรียมนิดนึงจะได้หอมๆ ครับ น้ำแห้งข้างในแบบเครื่องก็จะได้หอมขึ้นมาครับผม คิดว่าน่าจะสุกแล้วนะครับ เราไปชมกันครับว่าข้างในจะเป็นยังไง หน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เดี๋ยวเรามาชมกันสักห่อนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไง น่าจะสุกก็แหละ หอมมากครับผม ดูเป็นยังไงครับ นี่ เห็นตัวแล้ว นี่ครับ โอ้โห หอมสุดๆ ครับ นี่ มาทานข้าวกันได้ครับ กับข้าววันนี้ กับข้าวหน้าหอ หมกเขียดครับผม มาครับ ใครยังไม่นอน ทานข้าวกันครับ รอบดึก โอ้โห เด็ดมากๆ ครับผม นี่ ดูเนื้อขาวๆ เลยครับ จัดไปครับผม